ครับ มารีวิววงจร QD แปลงนะครับ ดูนะครับเป็นวงจรเลี้ยวแบบดับมอเตอร์ครับ ขนาดก็เท่าแผง QD เลยครับ นี่ครับ เรามาดูรีวิวครับ เดินหน้าครับ หมุนพร้อมกัน2ตัว เดี๋ยว สังเกตตัวนี้ครับ เลี้ยวข้างครับ ตรงนี้ครับ เดินหน้าเลี้ยว ครับ ก็ ถอยหลังไม่ได้นะครับ เดินหน้าอย่างเดียวแล้วก็เลี้ยว ครับก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ